สวัสดีค่ะท่านพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมินะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะบริเวณลานอนุสาวรีย์พระรัตนวงศาเจ้าเมืองสุวรรณภูมินะคะเป็นขบวนจากโรงเรียนเจริญศึกษานะคะขอความชื่นชมนะคะให้กับคณะบั้งไฟนะคะจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนเจริญศึกษาด้วยนะคะซึ่งโรงเรียนเจริญศึกษานะคะก่อตั้งโดยนายเจริญนางอรุณีกลางคานเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบหก ที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันโรงเรียนเจริญศึกษาเปิดทำการสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงระดับประถมศึกษาปีที่หกค่ะซึ่งทางคณะผู้บริหารนักเรียนโรงเรียนเจริญศึกษานะคะโดยท่านอัศนีกลางคานนะคะเป็นผู้จัดการนะคะ
ออนซ่อนลูกสาวโรงเรียนเจริญ ออนซ่อนคณะครูโรงเรียนเจริญครับตบมือสดๆเป็นขวัญกำลังใจนะครับ สามสิบกว่าปีที่ผ่านมา โรงเรียนเจริญศึกษาโดยคุณพ่อเจริญคุณแม่อรุณีกลางคาน ได้นำขบวนบั้งไฟนะครับเพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของชาวอำเภอสุวรรณภูมิผู้ให้การสนับสนุนในปีนี้ ท่านนายกสมศักดิ์เศรษโถ ท่านพนมศรีแสนปางสเจริญวอกสจวิชิตปราศี ท่านรองนายกสมยศต้นประเสริฐ ท่านอัศนีกลางคาน ขอเสียงปรบมือผู้เป็นกำลังใจให้กับผู้สนับสนุนโรงเรียนเจริญศึกษาครับขอบพระคุณมากครับ
สักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งจะประจักษ์ในศักดิ์ศรี สักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าครูดี สักวันหนึ่งจะได้ดีเพราะเพื่อครู ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ตอนนี้ ท่านกำลังชมการร่ายรำ ลำดับเชิญของ โรงเรียนเจริญศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และปีที่หกครับ
ชาวเมืองสุวรรณภูมินะขอต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดคุณมังกรยนตระกูลนะคะสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟเมืองศรีภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยความยินดีนะคะขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนทุกปีในการจัดงานประเพณีขณะนี้กำลังเป็น ขบวนนะขบวนของโรงเรียนเจริญศึกษาขบวนนี้ไม่ประกวดเป็นการสืบสานงานประเพณีค่ะ
ตบมือสดๆให้ลูกหลานโรงเรียนเจริญนะครับ สงสัยเต้าสองตัวสิมันเต้าเถิกกับเต้าแม่มาคือ มันอยู่ใกล้หนองคูนะครับ ฉะนั้นเลยมีเต้าใหญ่มาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ พี่น้องดู ผาแดงนางไอ่รุ่นเล็กนะครับผาแดงนางไอ่รุ่นเล็ก ตาลิตนลูกตาลิตนหลานเขาเนี่ยครับสวัสดิ์เสด็จมาฮอดหนึ่งก็ธรรมดาครับตื่นตั้งหกทุ่มหมุนครับ สวัสดิ์เสด็จขึ้นเทิงสร้างเทิงมาเพราะเป็นธรรมดาครับมาด้วยรอยยิ้มขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ครับผาแดงนางไอ่เขานะครับ ยิ้มสวยๆลูกท่านพี่พวกครับยิ้มสวยๆโอ้แสดงว่าโรงเรียนเจริญท่านอัศนีบ่ธรรมดา มีผาแดงนางไอสองคน นะครับ มีผาแดงนางไอแฝดนะครับดูแล้วก็รักษาประเพณีวัฒนธรรมมันสวยงาม ต่อมาก็คือ ท้าวพันชีกับหอกดอนครับตำรับตำราเรื่องบุญบั้งไฟเขาต้องอธิบายครับพี่น้องเพื่อจะเข้าใจการบ่มีพันชีบ่มีกับหอกดอนแสดงว่าบ่ครบถ้วนบริบูรณ์ในคณะโรงเรียนเจริญจัดสรรมาให้พวกเราครบถ้วน
กระจุ่มอยู่ผู้เดียวกระจุ่มอยู่ผู้เดียวพี่เกี้ยวกับเป็นสายตาพี่เกี้ยวกับเป็นสายตา
ครับ อันพอเป็นหลวงพ่อ วันนี้ขอเอาโรงเรียนเจริญกวดเด้อพี่น้องเด้อ
สนามของพี่ แม้แต่น้ำใจ
ปุ่นก้มน้ำปุ่นตะวันมันไปรับตลอดมาตะวันใดบุญนี่เนาะโอ้ยงามงามงามประเพณีบ้านเฮาบ่เคยขาดบุญโดยเฉพาะบุญพระเวทประเพณีของเมืองเราเองไฟที่เด็กกำลังแอวดีนะครับหมอแค้นอ่อนซ่อนโอ้ยมาเป็นคนแถมมาเล่าเหม็นเนาะหาเลย หมอแค้นกะดีพินไก่อ่อนซ่อนครับ มาด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารไรหน้าสวนผสมบ่เอื้อบ่อยากคุณโรงเรียนเจริญ ผู้ใดอยากให้ลูกให้หลานนะครับโรงเรียนแห่งนี้ผลิตลูกหลานแต่เป็นเจ้าเป็นนายมากมายหลายคนนะครับติดตามด้วยรถเสบียงนะครับโรงเรียนเจริญศึกษา มาด้วยบั้งไฟ ลายสีภูมินะครับพี่น้องก็นะครับบั้งไฟลายสีภูมิสีภูมิสอบแดงกับเหรียญนะครับใส่เนียดตั้งใจตัดนะครับ ผมก็สดๆเป็นกำลังใจนะครับที่สิว่าคือบั้งไฟบ้านอื่นๆก็คือว่าเป็นบั้งไฟแหล่ บั้งไฟสุวรรณภูมิต้องเหลืองกับแดงเท่านั้น นะครับขอขอบคุณคณะผู้ให้การสนับสนุนโปรโมเตอร์ใหญ่ท่านอัศนีกลางคานพร้อมด้วยทีมงานโรงเรียนเจริญศึกษาขอบพระคุณครับ
น้องเอ้ยน้อขอจะยกกรสี่ประเพณีสีภูมิเก่า ถึงหีดข้องตั้งแต่เข่าเมื่อย่ำเข่าสู่วสันต์ หลังขิมหางสงกรานต์แล้วและเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่ชนจะเตรียมการสืบสานบั้งไฟโก เอาบั้งไฟมาโชว์เอามาอ้างอลังการเป็นงานใหญ่ แห่บั้งไฟขบวนฟ้อนอ่อนซ่อนลำอารามตา มีผาแดงขึ้นขี่ม้ามีผาแดงขึ้นขี่ม้าบักสามว่ามากับนางไอ งามประดุจเทพไทยสวรรค์ใหญ่สู่ดิน เรื่องประทินประดับโกโอละองละออวนนำขบวนแห่บั้งไฟสู่สายตาประชาราษฎร์จุดบั้งไฟอาจลาดฟ้าเพื่อบูชาพญาแถน สัญญาณแทนบอกกล่าวเตือนคืนสู่การทำหน้าแล้ว ประทานฝนอันซ้ำปืนในพื้นดินจืนซุ่ม พ่อยผู้พี่น้องของลูกไตได้เห็นหน้าแน่ถอนปีนี้นะคะหมายเลขสามนายฤทธิเกียรติชัยรัตน์ชุมชนหมู่สี่สามัคคีผู้ส่งเข้าประกวดบัดที่นี้นางงามได้ฝันนางไอเป็นศิระนางไอของพี่น้องสุวรรณภูมิปีนี้นางสาวน้ำอ้อยชนะพานชุมชนพลังเมืองทองส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านมังกรยนตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดลั่นฆ้องชัยนะคะเป็นการบ่งบอกสัญญาณว่าบุญบั้งไฟปีแพ้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเราเมืองศรีภูมิได้เริ่มต้นขึ้นแล้วขอความชื่นชมยินดีขอความรักต่อบ้านเกิดของบ้านเมืองเราด้วยค่ะดังๆสวดๆ ผาแดงกับงามผาแดงกับงามนะ